สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มานะคะ คุณพ่อบ้านไปตกปลาค่ะ ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มาก แม่บ้านก็เลยเอามาทอดนะคะ ทำปลาตะเพียนทอดแบบไร้ก้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ปลาของเราก็ขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็ผ่าเอาไส้ออกล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซับให้แห้งเลยค่ะ ใช้มีดบั้งปลานะคะ บั้งให้ขนาดประมาณครึ่งเซนนะคะ บั้งทั้งสองด้านนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ การบั้งทำให้ก้างนั้นถูกบั้งออกไปนะคะ บั้งประมาณครึ่งเซนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ โรยเกลือบางๆทั้งสองด้านเลยนะคะ ตามด้วยโรยแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดบางๆนะคะ แป้งจะช่วยให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ทอดออกมาสีสวยงามด้วยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ประมาณพอท่วมมาครึ่งตัวปลานะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้เวลาทอดด้านละประมาณ 15 นาทีนะคะ ด้านล่างสุกเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็กลับปลาค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ รอประมาณอีก 15 นาทีนะคะ ถ้าเหลืองดีแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของน้ำจิ้มรสเด็ดกันนะคะ ใส่กระเทียมลงไปตำนะคะ ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มะนาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมดูรสชาตินะคะ ให้ได้ตามที่เราชอบนะคะ เค็มเปรี้ยวนำนะคะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เรามาชิมกันดูนะคะ ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ หนังปลากรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีก้างนะคะ ทานได้กรอบอร่อยหมดเลยนะคะ ทั้งตัว ลองไปทำกันดูนะคะ ปลาตะเพียนเราสามารถซื้อที่ตลาดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีคนตกให้นะคะ แต่เลือกตัวที่สดๆนะคะ จะทำให้รสชาติอร่อยค่ะ นำมาบั้งแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปทานที่ร้านอาหารเลยค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ